กราบเรียนประธานรัฐสภาที่เคารพดิฉันศาสตราจารย์นิสดาเวชยานนท์สมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภาค่ะขอสไลด์เลยนะคะท่านมีข้อแนะนำนะคะสำหรับรัฐบาลนี้ทั้งหมด8ประเด็นค่ะ ประเด็นแรกเลยนะคะสไลด์ยังไม่มานะท่านพูดไปเลย นะคะก็คือว่าท่านอ่านนโยบายแล้วเนี่ยท่านค่อนข้างจะเสียใจหน่อยๆนะที่รัฐบาลนี้ซึ่งเป็นรัฐบาลพลเรือนเนี่ย อาจจะให้ความสำคัญกับนโยบายทางการศึกษาค่อนข้างน้อยไปหน่อยนะคะ เพราะว่าท่านดูนโยบายเนี่ยมี14หน้านะ มี คำที่เกี่ยวกับนโยบายการศึกษาเนี่ยแค่282คำนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยท่านก็คงจะทราบนะว่าการลงทุนที่ได้ผลคุ้มค่ามากที่สุดนะก็คือการลงทุนในทุนมนุษย์นะคะเพราะฉะนั้นท่านดูสิว่านโยบายเนี่ยเราต้อง มีนโยบายในการพักชำระหนี้เราต้องมีนโยบายในการแจกเงินเพราะอะไรคะก็เพราะว่าคนของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะช่วยเหลือและยืนได้ด้วยตัวเองอันนี้เป็นประเด็นซึ่งท่านคิดว่าท่านควรจะให้ความสำคัญกับนโยบายการศึกษามากกว่านี้หน่อยหนึ่งนะคะประการที่สองนะคะตัวอย่างเนี่ยนะท่านไปดูสิงคโปร์เนี่ยจะเห็นเขาชัดเจนเลยในการวางนโยบายการศึกษานะคะ ประการที่สองเนี่ยท่านคิดว่าควรให้ความสำคัญกับการพัฒนาครูที่มีความเป็นกลางนะท่านจะ เรียนว่าท่านก็คงทราบดีว่าเราเนี่ยมีปัญหาในเรื่องสังคมไทยค่อนข้างมากเรามีความรุนแรงอย่างสุดโต่งนะคะที่เกิดในโซเชียลมีเดียนะคะเรามีความต้องการจะเอาชนะอย่างรุนแรงอันเนี้ยมันเกิดจากครูเกิดจากอาจารย์ที่ไม่วางตัวเป็นกลางนะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยท่านจะฝากไว้ว่าทำยังไงที่ท่านจะสามารถจะพัฒนาครูเนี่ยที่จะสอนหนังสือและให้เกิดความเป็นกลางสอนให้เขาคิดแต่ไม่ต้องไปชี้นำนะคะอันนี้เป็นประเด็นที่ท่านคิดว่าสำคัญนะคะ ประเด็นที่3นะคะ ท่านคิดว่านโยบายของท่านเนี่ยก็หลายๆคนพูดไปนะหลายนโยบายเนี่ยคล้ายๆกันนะคะก็คือว่า พูดไปกว้างๆท่านจะบอกว่ามันขาด identity มันไม่มีอัตลักษณ์มันไม่มีสิ่งที่จะบอกว่านี่คือตัวตนของท่านนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าท่านไม่มีเวลานะไม่จำเป็นต้องลงไปถึงตัวชี้วัดเพราะนโยบายเนี่ยมันไม่มีหรอกตัวชี้วัดนะคะแต่นโยบายควรจะมีอัตลักษณ์ที่ชัดเจนนะคะท่านก็เสนอนะว่าท่านอาจจะเอาเวลาที่เหลือเนี่ยนะ ไปดูนโยบายของพรรคต่างๆที่มารวมกันกับท่านเนี่ยว่านโยบายไหนที่สามารถที่จะมาสร้างอัตลักษณ์ ของท่านได้บ้าง อย่างยกตัวอย่างนะ ถ้าท่านจะเน้นเรื่องการลดความเหลื่อมล้ำ ท่านอาจจะไปดูไอ้นโยบายของไอ้ Smart Classroom นะ ไม่ต้องบอกพรรคไหนหรอกนะ กับไอ้ Virtual School เนี่ย เป็นไปได้ไหมที่มันจะมารวมกัน แล้วก็เป็นนโยบายซึ่งทำแบบนี้ให้มันทั่วทั้งประเทศนะคะ อันนี้ข้อ 3 นะ ข้อ 4 นะคะ มันก็มาด้วยกันนั่นแหละเมื่อนโยบายท่านไม่มีอัตลักษณ์ เพราะฉะนั้นไอ้ strategic implementation จึงเป็นปัญหาที่สำคัญ และความที่ท่านเนี่ยนะ ทำหน้าที่ในการติดตามเสนอแนะเร่งรัดการปฏิรูปเนี่ยนะ แล้วก็ดูไอ้กระทรวงสังคม 6 กระทรวงเนี่ยท่านบอกได้เลย กระทรวงที่มีปัญหาในการแปลงนโยบายไปสู่การปฏิบัติมากที่สุด ก็คือกระทรวงศึกษานั่นแหละนะและผลเกิดขึ้นคืออะไรคะ ก็ทำให้กระทรวงนี้คนส่วนใหญ่ก็จะไปทำงานประจำ เมื่อทำงานประจำมันก็ไปเรื่อยๆนะ และท่านรู้ใช่ไหมคะว่า 10 ปีที่ผ่านมากระทรวงที่ได้เงินมากที่สุดในงบประมาณคือกระทรวงศึกษาธิการนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยเป็นประเด็นซึ่งท่านคิดว่าการกำกับนะการ cascade down เราจะเห็นเลยว่ากระทรวงไหนเก่งกว่ากันเวลา cascade ไอ้ policy ลงมา แต่กระทรวงสังคมเนี่ยท่านพูดได้ตรงไปตรงมานะว่าเขาก็ไปได้เรื่อยๆนะคะ แต่ว่ามันจะไม่บรรลุนะคนอื่นเขาไปได้เร็วกว่านี้นะคะ ประการที่ 5 นะคะท่านคิดว่า ในเรื่องของความเหลื่อมล้ำเนี่ยนะก็ควรที่จะให้ความสำคัญท่านเสนอแนะว่าควรจะเน้นการจัดการศึกษาเชิงพื้นที่นะคะ แล้วก็ทำให้มันเกิดผลอย่างจริงจังนะคะ ประการที่ 6 ท่านคิดว่าควรจะสร้างความสมดุลระหว่างคุณภาพการศึกษากับความสุขในการเรียนหนังสือทำยังไงจะเกิดความสมดุลคะ ถ้าท่านไปดูเนี่ยท่านจะเห็นเลยว่าเราเนี่ยลงทุนเข้าไปเยอะปี 23 เนี่ยต่อหัวต่อคนต่อปีของเด็กเนี่ย 1,294 เหรียญ US นะ แล้วก็ปีนี้เนี่ย 1,600 เหรียญ US แสดงว่าเราลงทุนเพิ่มขึ้นแต่ผลเป็นไงคะลำดับลดลง เพราะฉะนั้นตรงนี้ฝากท่านไปดูนะ ประการที่ 7 เร็วๆนะคะ เนื่องจากท่านเป็นกรรมาธิการทหารด้วยท่านก็ไปทำวิจัยไอ้การศึกษาที่ชายแดนใต้เนี่ยท่านจะเห็นเลยว่าคุณภาพการศึกษาของเด็ก 3 จังหวัดเนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการศึกษาที่อยู่กับสช.นะคะ ท่านไปดูเลยนะ เพราะฉะนั้นท่านอยากให้ท่านคิดใหม่ว่า เด็กไทยทุกคนไม่ว่าเด็กศาสนาไหนเชื้อชาติไหนเขาเป็นลูกหลานไทยทั้งนั้น เพราะฉะนั้นท่านต้องลงทุนแล้วก็ให้ความสำคัญกับเขาโดยเสมอภาค สุดท้ายค่ะ ท่านอยากให้ รัฐบาลเนี่ยให้ความอิสระกับครูในการจัดการเรียนการสอนมากขึ้นนะคะมีครูเยอะที่เก่งๆนะที่มาจากโครงการครุทายาทแต่ก็ยังมีครูอีกเยอะเหมือนกันที่ยังสอนแบบเดิมเพราะฉะนั้นท่านต้องหาวิธีการสร้างที่ว่างเพื่อที่จะให้ครูเก่งๆเนี่ยเข้ามาค่ะก็ฝาก ท่านรัฐบาลแล้วก็ให้กำลังใจไว้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ